การหาผลคูณของจำนวนเชิงซ้อน วันนี้นำเสนอ สอง วิธีค่ะ วิธีที่ หนึ่ง การแจกแจง ตามลูกศรสีแดง เอา สาม ไปคูณ หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ สาม สาม คูณบวก ห้า ไอ สาม ห้า ก็เป็น สิบห้า ไอ ต่อไปตามลูกศรสีเขียว เอาลบ สอง ไอ เข้าไปแจกแจง คูณ หนึ่ง ก็ได้ลบ สอง ไอ เอาไปคูณ ห้า ไอ จะได้ลบ สิบ ไอ ยกกำลังสอง สังเกตพจน์สุดท้ายจะมี ไอ ยกกำลังสอง ซึ่ง ไอ กำลังสอง จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง เมื่อมันมาคูณกับลบสิบก็จะกลายเป็นบวกสิบ แล้วก็ให้นักเรียนเอาไปบวกกับ สาม สาม บวกกับ สิบ ก็จะได้เท่ากับ สิบสาม สิบห้า ไอ ลบ สอง ไอ ก็จะเป็น สิบสาม ไอ ได้ผลลัพธ์เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเป็นวิธีที่สอง เราสังเกตที่ลูกศรการคูณสีม่วง ตรงนี้ก็คือมันเป็นส่วนที่จำนวนคูณกัน อ่ะ สามไปคูณหนึ่ง ได้เท่ากับ สาม ลบ สอง ไอ คูณกับ ห้า ไอ ก็จะได้ลบ สิบ ไอ กำลังสอง ต่อไปเป็นลูกศรสีส้ม สามคูณ ห้า ไอ ก็เป็นบวก สิบห้า ไอ ลบ สอง ไอ คูณ หนึ่ง ก็ได้ลบ สอง ไอ จากนั้นให้เราคำนวณในส่วนที่เป็นจำนวนค่ะ ซึ่งสองตัวนี้บวกกันก็จะได้เป็น สาม บวก สิบ ก็เป็น สิบสาม ในส่วนที่ติดตัว ไอ สิบห้า ไอ ลบ สอง ไอ ก็จะเป็นบวก สิบสาม ไอ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากันทั้งสองวิธี ก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนจะเลือกใช้วิธีไหนได้ทั้งสองวิธีเลยค่ะ